ไปดูเรื่องราวของการดูแลสุขภาพกันบ้างค่ะ หลังจากที่มีโครงการฉีดวัคซีนสำหรับป้องกันโรคคอตีบบาดทะยักให้กับกลุ่มผู้ใหญ่วัย ยี่สิบถึงห้าสิบ ปี วันนี้บรรยากาศที่ศูนย์สาธารณสุขของเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศูนย์ค่ะ ที่ร่วมรณรงค์ในการฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอตีบบาดทะยักให้กับกลุ่มผู้ใหญ่วัยอายุ ยี่สิบถึงห้าสิบ ปี เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพนะคะ ซึ่งบรรยากาศอย่างที่เห็นวันนี้เนี่ยทีมงานของ VOS News Hi Cable TV เราก็ไปร่วมในการที่จะฉีดวัคซีนนะคะ จากเจ้าที่สาธารณสุขที่นี่ด้วย เพราะว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายค่ะ ของการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคคอตีบบาดทะยักในกลุ่มผู้ใหญ่นะคะ วัย ยี่สิบถึงห้าสิบ ปี ซึ่งในปีนี้ค่ะ กระทรวงสาธารณสุขได้จัดทำโครงการฉีดวัคซีนป้องกันโรคให้กับผู้ใหญ่ที่มีอายุ ยี่สิบถึงห้าสิบ ปี เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ ในโอกาสฉลองพระชนมายุครบ ห้า รอบนะคะ ซึ่งการให้บริการดังกล่าวนี้นะคะ ก็จะให้บริการในสถานพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขทั่วประเทศทุกแห่งใกล้บ้านค่ะ ประชาชนสามารถที่จะเข้าไปขอรับบริการฉีดวัคซีนโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนเมษายนนี้ค่ะ ซึ่งวัคซีนที่ฉีดครั้งนี้นะคะ จะเป็นวัคซีนรวม สอง ชนิดก็คือป้องกันโรคคอตีบและโรคบาดทะยัก โดยคุณผู้ชมฉีดเพียงหนึ่งเข็มค่ะ จะมีภูมิต้านทาน สอง โรคนี้ ผู้ใหญ่เนี่ยให้ฉีดกระตุ้นภูมิคุ้มกันทุก สิบ ปี ยกเว้นผู้หญิงที่ตั้งครรภ์หรือว่าเพิ่งคลอดลูก และผู้ที่รับวัคซีนมาแล้ว และฉีดครบ สาม ครั้ง ไม่ต้องฉีดเพราะป้องกันได้ถึง สิบ ปีด้วยกันค่ะ ส่วนที่สถานบริการของเทศบาลนครหาดใหญ่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ นี่เป็นศูนย์บริการสาธารณสุขของเทศบาลนครหาดใหญ่ ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนเพชรเกษม ถ้าวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมไปฉีดไม่ทันค่ะ ให้ไปสอบถามที่สถานบริการโรงพยาบาลใกล้บ้านนะคะ อย่างในหาดใหญ่ก็จะมีทั้งที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ อยู่โรงพยาบาลไหนก็ไปสอบถามที่โรงพยาบาลนั้นนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าฉีดฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ